อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับชาว YouTube ทุกท่านครับ พี่น้องเห็นไหมฮะตัวนี้เป็น เศษผักที่เรานำมานะครับจาก อ๋อนี่ฮะ จากตลาดครับผมนะเพื่อที่จะเอามาทำเป็นปุ๋ยนะนี่เลยนะครับเราจะทำเป็นปุ๋ยนะครับตรงนี้ก็คือดำแล้วแหละนะครับแต่ยังไม่ไหลเพราะว่ามันเหนียว นะครับเหนียวมากมันไม่ค่อยไหลนะ นะครับพี่น้อง ดูเอาโอ้ขากล้องเรา อืม อยู่ไหมเนาะ ขออภัยพี่น้องครับ เนื่องจาก เนี่ย เราก็จะเอามาดำแบบนี้เลยนะ ขากล้องเราไม่มีที่ตั้งเนาะพี่น้องครับ เป็นเอ่อดำกระบะเดิมนะ เอาตั้งตรงไหนดี เอ่อเหมือน มันตั้งไม่อยู่อ่ะพี่น้องครับ อืม เอา พอได้ละ อ่ะพี่น้อง <laughs> ต้องขออภัยพี่น้องครับ นะครับ เอ่อ ขากล้องเรามันล้มนะตั้งไม่อยู่เลย นี่ฮะเราจะเอามาทำ เศษ นะครับ เศษปุ๋ยอ่าตรงนี้เป็นน้ำน้ำเลย น้ำน้ำอย่างดีครับพี่น้องครับเราก็จะทำเป็นปุ๋ยตรงนู้นเราเทรอบ เราเทแล้วครับพี่ตรงนู้น เทคันหนึ่งตรงนี้ก็เป็นน้ำน้ำเราก็มาเทคันหนึ่ง นะครับรถกำลัง เอ่อกำลังโกยเพราะว่ามันไม่ไหลครับพี่น้อง ก็เป็นน้ำแบบ เอ่อกระบะเดิม ไม่ใช่เอ่อเป็นเหล็กเนาะ มันก็เลย อ่าไม่ค่อยไหลฮะ เดี๋ยวอ่าเรา อ่าทำการโกยครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นหรือเปล่าโอ้ เป็นอุปสรรคครับ กับเอ่อ การทำคลิปนะ เอ่อกล้อง โอเคครับสำหรับเอ่อ ตอนนี้ก็ เราได้นำเศษผักนะครับ ลง จากรถเกือบหมดแล้วนะตอนนี้เราก็เคลียร์เคลียร์ ให้เศษผักเนี่ย มันลงมาในน้ำนะครับ เราไม่อยากให้วัวกินถ้าวัวกินนี่ กลัวมันจะเป็นโรคอะไรต่างๆนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ